ประมารย์คุยมานตอนที่71หลบหนีในหอสมบัติวิเศษใหญ่ที่สุดของเมืองหลานหลิงระหว่างชั้นวางสมบัติมากมายซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งของระยิประยับละลานตาและจัดแสดงยกวิเศษชั้นยอดรวมถึงศาสตราวุธชั้นเยี่ยมจำนวนนับไม่ถ้วนผู้มาเป็นเพียนมากมายกำลังคัดสรรเปรียบเทียบอย่างพิธีพิถันและประเมินราคาอยู่ระหว่างชั้นเหล่านั้น ส่วนคนที่บ้างก็ะุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยคนผู้หนึ่งพูดขึ้นว่าผู้บัชาการเสียนระยะนี้ดูเหมือนตระกูลใหญ่หลายตระกูลต่างถกเถียงกันเรื่องนี้ตัดสินได้แล้วหรือ,อยังนะมีสิ่งใดให้หน้าถกเถียงกันเราจะปล่อยให้เป็นดังเม็ดทรายกระจัดกระจายฝูงมกรไร้ผู้นำเช่นนี้ตลอดไปไม่ได้ดังนั้นการแต่งตั้งผู้นำเสื่อสักท่านขึ้นมากำกับบัญชาการร้อยตระกูลข้าวว่าก็ไม่เลวเลย ไม่ค่อยดีกระมังหากคนได้รับได้มาเป็นอย่างสกุลหวนเ่งฉีสารอีกจะเหมือนกันได้อย่างไรผู้มีชาการเสียงมาจากการเลือกตั้งของเหล่าตระกูลเสียงไม่เหมือนกันหรอกนะไม่เหมือนกันอ๋อพูดว่าเลือกตั้งแต่ละคนต่างรู้แจ้งแก่ใจไปไปมาๆก็ม,ม,มีผู้ชิงตำแหน่งแค่ไม่กี่คนจะตกไปถึงมือผู้อื่นหรือสื่อเฟืงจูนคัดการหัวจนฝาเลยล่ะสิ ตอกกับจินโงสัน้นทั้งตรงทั้งอ้อมไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วข้าดูว่ายังต้องรับลมคมต้องรับคมกันอีกนานมีนำสามตำแหน่งผู้มัะชาการเซียนนั่งได้เพียงคนเดียวถ้าเขิดอผ่านมาติผู้จะได้ครองตำแหน่งจริงๆข้าว่าอาจยังต้องถกเถียงกันอีกหลายปีอย่างไรเสียก็ปล่อยให้เบื้องบนไม่กี่ท่านนั้นกระตุ้มกันไปเถอะ ไม่ใช่ตุระกโครงการอะอะไราของพวกเรากุ้งฟอยอย่างพวกเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอีกคนหนึ่งเปลี่ยนประเด็นเดือนที่แล้วมีงานฉลองหอคัมภีแดนรนเมคาที่เพิ่งสร้างเสร็จพวกท่านในที่นี่มีผู้ใดไปร่วมงานบ้างข้าน้อยไปมาแล้วยืนมองแต่บพบว,ว่าโครงสร้างเหมือนเดิมทุกประการไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนั่นสิไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ วิหารเสียนใหญ่ขนาดนั้นเป็นแดนเสียนร้อยปีไม่หรือจะสามารถสร้างใหม่เสร็จได้ภายในชั่วครู่ชั่วย,ยามจว่าเป็นแล้วมูนี้มีเรื่องบางคลมากมายจริงๆเจ้าพูดถึงพิธีครบเจ็ดวันของบุกชายจินจือเสียนหรือข,ของเล่นสีสันสวยสดงดงามก่องโต แต่กลับไม่ต้องตาทโรกน้อยคนนั้นสักชิ้นทั้งยังร้องไห้ลั่นจนโถงประชันโสมแทบพลิกง่ายว่าพอเห็นกระบีการและเวลาของพ่อเขากำหับเราะเอิกอางทำเอาออพ่อแม่ยินดีพูดกันว่าภายหน้าจะต้องเป็นยอดเสียนกระบีฝีมือชาดแน่นอน ที่ไม่ไกลกันนั้นคนชุดขาวหนึ่งกำลังหยิบจี้หยกห้อยฟู่ในมือขึ้นมาพิจายางละเอียดภายในนั้นกระพันแยมยิมเสียงผู้มันเพียนเพียนหญิงผู้หนึ่งดังขึ้นหูยินน้อยสกินสกุลจินช่างวาสนาดียิงนะักทรงใช้ชาติก่อนยอมละทิ้งโอกาสบรรลุสู่สวรรค์ได้โชคดีขนาดนี้สหายนางกลับเอิดดูท่าเป็นหญิงอย่างที่ว่าพันดีหมื่นดียังไม่เท่าเกิดในคันดีคนหรือก็หน้าตาอย่างนั้น วัวคิ้วคนชุดขาวพวกนี้ขมวดก็หากันเล็กน้อยโชคดีได้คำติชิ้นเนทาพวกนั้นถูกเสียงจอแจอย่างอื่นกรบไปอย่างรวดเร็วสมกับที่เป็นสกุลจินเห็นหลานหลิงทารกน้อยเพิ่งลืมตาโดูโลกได้เพียงไม่กี่วันยังจัดงานใหญ่โตถึงเพียงนี้ เจ้าก็ไม่ดูบ้างหรือว่าพ่อแม่ของทารกน้อยเป็นใครทำบัมดาลได้หรืออย่าว่าแต่ผู้หญินของหูยอย่าว่าแต่สามีของหูหยินน้อยสกุลกินไม่ยอมเลยแค่สถานที่จัดงานเล็กไปหน่อยทั้งแม่สามีนางทั้งน้องชายนางก็ไม่ยอมแล้วรอถึงตอนพิธีครบเดือนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเกรงว่าจะรู้รักกว่านี้อีกจะว่าไปแล้วพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่า ว่ากันว่าพิธีครบอบเลือนคราวนี้ได้เชิญคนผู้หนึ่งมาด้วยใครหรือว่าอูเชียน หอ,อสมบัติวิเศษเงียบกริบในพริบตามีคนพูดอย่างไม่อยากเชื่อนี่ข้ายานึกว่าเป็นแค่ข่าวโกลมลอยอย่าบอกนะว่าเชิญมาจริงๆเชิญไป,ปแล้วเพิ่งยืนยันเมื่อเม่กี่วันนี้เองเว่ยอูเชยนจะไปร่วมงานด้วยมีคนพูดอย่างไม่อยากเชื่อสกุลจินฮันหลานหลินคิดอะไรอยู่กันแน่เรื่องที่เว่ยอูเชยนเขียนข้าผู้บริสุทธิ์ตามใจชอบที่เส้นทางชงฉีก่อนหน้าหนีพวกเขาลืมหมดแล้วหรอือ เชิญคนปรปแพทย์นี้ไปร่วมพิธีครบเลือนหงจินหลิงแล้วใครจะกล้าไปขอ,อยาอย่างไรเสียตัวข้าก็ไม่ไปแนะ่ทันทีที่เอ่ยคำพูดนี้ก็มีหลายคนแอบเยาะอยันในใจเจ้าไม่มีแม้แต่คุณสสบัติจะรับเทียบเชิญด้วยซ้ำทำไมต้องกังวลว่าจะไปร่วมหรือไม่ด้วย คนผู้ขาวจนนั้นเลิกคิ้วเมื่อเลือกของเสร็จแล้วก็ก้าวออกจากหอสมบัติวิเศษเพิ่งเดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าวเขาก็าเลี้ยวเข้าตรอกเล็กตรอกหนึ่งก่อนชุดดําร่างหนึ่งจะโผล่มาคุณชายท่านซื้อของเสร็จแล้วหรือขอรับเว้ยอุเชียนยนกล่องมาให้จันทปนเนิดวิจิตในมือให้อีกฝ่าย วันนิงรับมาเปิดดูเห็นด้านในบัญชีโยกขาวห้อยผู้ชิ้นดีสีโยกกระจ่างซ้ายมีแสงนวลเวียนดุดมีชีวิตพูดอย่างยินดีบางดงามมากเว้ออยอุเช่นกล่าวของสวยสวยงามเล็กจิ๋วชินนิดราคาไม่ถูกเลยหลังจากเงินพิสาเจ้าชื่อชุดหม่แล้วแทบไม่พอซื้อเจ้าสิ่งนี้สรุปก็คือตอนนี้เมื่อเหลือเงินสักเนี่ยประเดียวกลับไปรอโดนด่าได้เลย วนหนิ่งรีบเอ่ยว่ามิได้มิได้คุณชายให้ของขวัญแก่บุตรชายแม่นางเจียงท่านพี่แม่นาท่านเราขอรักว่าฉันบอกว่านี่เจ้าพูดเองนะถึงตอนนั้นดางด่าข้าเจ้าอย่าลืมช่วยกันนางให้ข้าด้วยล่ะ วันหนิงพยักหน้าแล้วพูดเสริมว่าคุณชายน้อยเจนหลิงจะต้องชอบของขวนเช่นนี้มากแน่ๆเว้ย์เช่นกระเบิดนี่ไม่ใช่ของขวนที่ให้มอบไปเขาสักหน่อยมันเป็นแค่เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆชิ้นหนึ่งเท่านั้นของในหอสมบัตินิเศษพวกนั้นนอกจากสวยแล้วก็เป็นแค่ของเล่นกล้องแก้งอะ,อะไรไม่รู้วันหนิงอึ้งเล็กน้อยฉะนั้นคุณชายเตรียมสิ่งใดเป็นของขวนหรือขอรับเวอรฉันตอบริกิจสวรรค์มิอาจแพร่งพรายวันหนิงอุทานว่าอ๋อ เขาไม่ซักต่อผลปรากฏว่าเว่ยอุเชียนอดก้านไดเพียงพักเตียก็ทนเก็บงำต่อไม่ไม้จนพร่องออกมาเมือนหนิงเวลาแบบนี้จะาคนซักต่ออย่างสงสายไม่หยุดต่อแย่ไม่เลิกไม่ใช่หรือทําไมร้องอ๋อคำเดียวแล้วไม่ถามต่อละหรือเจ้าไม่อยากรู้ว่าค่าเตรียมของวันอะไรไม้ว่นหนิงจองเขาอย่างตลึงงนันในสุดเมื่อตั้งสติได้จึงเอ่ยว่าอยา,ากซีคุณชาตรงท่านเตรียมของขวอะไรไว้หรือขอรับ ตอนนี้เองที่ว่าเอเชียนล้วงกรองไม้ใบเล็กจากในแกนเสื้อออกมาแข่งข้างหน้าว่าหนิงพร้อมขี้ยิ้มบางว่าหนิงรับไปปวดโดยได้พร่องขึ้นว่ากระปวนนกินร้ายกาจยิ่งคำว่าร้ายกาจนี้ไม่ได้หมายถึงฝีมือการทำประณีตแม้จะพูดว่ามีสีเงินยวงกระลายบางกฎก้าวเกรบบนตัวกระปวนงดงามดุดมีชีวิตจนเรียกในว่าเป็นสุดยอดผลงาน แต่สิ่งที่ทาให้บ่านหญิงตกตะลึงคือพลังอันแข็งแกร่งซึ่งบรรจุไว้ในกระปวนเงินเล็กๆรูปมีที่ต่างหากวันหญิงถามคุณชายตลอดครึ่งเดือนนี้ท่านขังตัวเองอยู่แต่ในถ้ำสืบมรทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมออกมาก็าเพราะกาลังทําของสิ่งนี้อยู่หรือขอรรภบเว่ยอยุเชียนตอบว่าถูกต้องตราบใดล้านชาย่าแขาวนกระปุกเงินลูกนี้พูดผีปีศาสตร์ชั้นต่ำอยากคิดว่าจะเข้าใกล้ร่างเขาได้เจ้าแตะมันไม่ได้ถ้าเจ้าแตะคาดว่าวคงได้ผลกระทบไปด้วย ด้วย่วัน,นิ่งพยักหน้าข้ารู้สึกได้ขอรับเว่อยอุเชนหยิบจี้ยกขาห้อยผู้ชินั้นออกมาห้อยไว้กับกระปวนเงินของสองสิ่งเขาพู่กันแล้วดูงดงามเป็นที่สุดจึงทําให้เขาพอใจมากว่หน,นิ่งพูดขึ้นแต่ไปเร่วมพิธีครบเดือนของคุณชายน้อยจินหลิงคุณชายหากันพบสามีแม่นางเจียงต้องอดทนไว้ก่อนรับห้ามกระทบกระทั่งเขาเว่อยอุเชนบบกมือเรื่องนี้เจ้าวางใจได้ข้าย่อมรู้ กาละเทศะเห็นแก่ที่ครั้งนี้จินจือเซียนเชิญข้าข้าจะไม่พูดยาว่าร้ายเขาเป็นเวลา1นึ่งปีวันนี้เก่าสัตว์และเก่าอย่างเก้อกระดากก่อนหน้านี้ตอนคุณชายจินให้คนมาส่งเทียบเชิญอย่างตีนเขาเนินป่าช้าข้ายัางนึกว่าจะต้องมีเลขคกลแอบแฝงแท้ๆกลับเป็นการเข้าใจผิดข้ารู้สึกผิดต่อเขามากดูไม่ออกเลยว่าคุณชายจินก็เป็นคนดีคนหนึ่งตอนเที่ยงตรงสงเดินทางบน เส้นทางชงฉีเส้นทางชงฉีเป็นชื่อน้นแล้วหลังจากบูรณะตอนนี้ถนนเส้นนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรไวอเชนก็ดูไม่รู้ดูเหมือนคนอื่นก็จำไม่ค่อยได้เช่นการด้วยเหตุนี้ส่วนใหญ่ยังคงเรียกว่าเส้นทางชงฉีตอนแรกเขาไม่สังเกตเห็นความผิดปกติ ทำไม่เดินถึงกลางหุบเขาว้ยเช่นกับรู้สึกถึงความผิดปดกติม,มากขึ้นเรื่อยๆผู้คนสารจรไม่คนน้อยขนาดนี้วยอุเช่นพูดขึ้นว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่าว่านิงเลือกตาขึ้นจะเหลือเพียงตาขาพักหนึ่งยังกลับลูกตาดำลงมาและกล่าวไม่ระรับสงบมากว่ยเช่นเอ่ยว่าสงบเกินไปหน่อยด้วยซ้ำกระทั่งเสียงจอกแจกจอแจ,จ,อแจของอาบนรีิแต่ก่อนสามารได้ยินอื้ออึงอยู่ข้างหูเขายังจับไม่ได้แม้แต่เสียงเดียว เว่ยเชียนนึกระแวงขณะกระสิบว่าไปเอาเพิ่งเปลี่ยนทิศวันนี้ก็ยกมือขึ้นสกัดของบางอย่างมันคือลูกธนูดอกหนึ่งซึ่งพุ่งตรงเข้าใส่ตะแนมงหัวใจของเว่ยอูเชียน โว้ยเช่นเงยหน้าทันทีก็เห็นผู้คนมากมายโผล่มาจากซอกมุมทั่วทุกสารทิศเหนือ้ากผาสองท่าของหุบเขาคนราวสามร้อยชีวิตส่วนใหญ่เป็นสวมเสือ้อคลุมดาราทองคลื่นหินมะและก็มีบ้างสวมเครื่องแบบอื่นทุกคนล้วนแต่สะพายคลื่นธนูคันธนูยาวไว้บนหลังห้อยกระบี่วิเศษไว้ข้างเอวสีหน้าเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เรียกได้ว่าสวมชุดพร้อมรอบติดอาวุธครบมือพวกนั้นอาศัยตัวภูเขาและคนอื่นๆเป็นเครื่องกำบังเล็งปลายกระบี่และธนูจำนวนนับไปท่วนตรงมาทางเขาลูกธนูพุ่งนำแสเว้ยอุเชียนเป็นดอกแรกซึ่งยิงโดยคนเป็นผู้นำเพิ่งมองพบว่าคนผู้นี้มีรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำเล็กน้อยและใบหน้าหล่อเหลาลูแล,แล้วคุณตาเป็นอย่างยิ่ง <c oughs> เมื่าอเชอนถามว่าเจ้าเป็นใครคนนั้นเดิมทีก็ยิงธนูเสร็จก็มีสิ่งที่อยากจะพูดต่พอถูกเขาถามเช่นนี้กับลืมหมดสิน้นและตอบกลับด้วยความเดือดดานจะถามว่าข้าเป็นใครงั้นหรือข้าคือจินจือซิน ว่อุเชนนึกออกทันทีคนพวกนี้คือญาติผู้พี่ของจินจื่อเซียนและเขาก็เคยพบหน้าอีกฝ่ายมาแล้วสองครั้งจะเขาดิ่งบูบทันทีเดิมทีในใจเขาเต็มไปได้วยความยินดีที่จะได้เป็นร่วมพิธีครบอบเรือนของบุตรชายเจียงเยี่ยนหลีทว่าเวลานี้ความยินดีพัน์เมลา,ายสิ้นและถูกประคุมด้วยเงาเมิดชั้นหนึ่งแต่เขายังไม่อยากคบคิดให้ละเอียดลึกซึ้งและไม่อยากคาดเดาวลวนได้ว่าเหตุนใดคนพวกนี้ถึงมาดักซุ่มโจมตีเขาที่นี่จินจื่อซินประกาศกล้องว่าอุเชียนข่าคอ ตือนเจ้ารีบถอนคำสาปแช่งของเจ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวข้าจะทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นและจะไม่ถือสาหาความแบบเจ้าอีกเว่อเชนฟังแล้วถึงกับอึง้งแม้รู้แก่ใจดีว่าจะถูกหาว่าทำเชื้อช้แต่เขาเจ้าจำเป็นต้องถามให้แน่ชัดจึงพร่องออกไปคำสาปแช่งอะไร และเป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดจินจื้อซินคิดว่าเขาแกล้งถามทั้งที่รู้เจ้ายังกล้าแกล้งโงอ่อยู่อีกหรือเขากระชากสาบเสื้อเองให้เปิดกว้างนล,ละคอกเสียงดังก็ได้ข้าจะให้เจ้าดูว่าแท้จริงเป็นขาบแช่งอะไรบกจินจื้อซินเต็มและรูนน้อยใหญ่ทียิบรูเล็กพวกนี้ที่เล็กกัะเล็กเท่าเม็ดงาที่ใหญ่กระใหญ่เท่าทัวเหลืองกระจายอยู่ทั่วร่างเขาชวนให้คนลุกขนชันเว้ยเช่นเพียงมองเดียก็พูดขึ้นพันแผลร้อยรู จินจื่อซินเอ่ยถูกต้องเป็น 1, พันแผลร้อยโรพันแผร้อยโรเป็นคำสาปโหดร้ายทารุณสุดแสนสมัยที่ไว้ยอุชียนคัดลอกตำรายในหอกมพีสกุลหลานแห่งกูซูเคยรื้อหนังสือเล่นเขาก็เจอหนังสือโบราณเล่มหนึ่งตอนคำสาบบรรยายคำสาบแช่งเทตนี้มีภาพประกอบอยู่ด้วย ใบหน้าของบุคคลในภาพสงบนิ่งราวกับไม่รู้สึกเจ็บแต่ว่าบนร่างมีรูดำประมาณหนึ่งเหรียญอีแปะผุดขึ้นมาเต็มไปหมดแรกเริ่มผู้ต้องคำสาปจะไม่รู้สึกอะไรอย่างมากแค่นึกว่ารูกลุ่มขนตัวเองหยาบกร้านขึ้นเท่านั้นตว่าผ่านไปไม่นานรูเล็กเหล่านั้นก็จะขยายใหญ่เท่าเม็ดงานนานวันยิ่งขนาดใหญ่และเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยจนทั้งเนื้อทั้งตัวมีรูดำน้อยใหญ่ผุดขึ้นเต็มไปหมดมีสภาพราวกับตะแกรงมีชีวิต เห็นแล้วน่าสะเงกลัวเป็นที่สุดสำราไม่ผืหนังเต็มไม่ได้รูปูนคำสา์ก็จะเริ่มแพรก่กระจายไปยังอวัยวะภายในสถานเบาคือปวดท้องยากจัดทานทนสันหนักคืออวัยวะตันทั้งห้าอวัยวะกรวงทั้งหกล้วนแล้วแต่เน่าเฟะ จินจือสวินกับถูกคำสาปหน้าขยะขยงและถอนยากประเภทนี้เวิ่งช้มย่อมรู้สึกเห็นใจอยู่บ้างทว่าถึงเห็นใจเขาก็ยังรู้สึกว่าจินจือสวินช่างไร้สมองจึงกล่าวจะต้องคำสาปพ,พันแผลร้อยรูมากขวางทางค้าแบบนี้หมายความว่าอย่างไรเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย ูเหมือนจินจือซวินเห็นหน้าอ,อกตัวเองและก็รังเกียจเช่นกันยังรีบทบสาบเสื้อนอกจากจนถอดใช้วิชามานนอกเรียกจนเคยชินอย่างเจ้ายังจะมีใครใช้สิ่งชั่วช้าสามานเช่นนี้กับข้าได้อีกว้ยเช่นคิดในใจว่าทมเถไปอย่าบอกนะว่าวจินจือซวินนึกว่าตัวเองเป็นที่นิยมชมชอบแต่เขาไม่ใ่จะพูดออกไปตรงตรง ใหจินจือสินมโทสะโหมกระฟือจนสถานการณ์แย่ลงจึงเอ่ยว่าจินจือสินข้าไม่ใช้ลูกไม้ชั้นตามแบบนั้นหรอกหน้าถ้าข้าจะกล้าไข่สกคนข้าจะทำทุกคนรับรู้ว่าคนผู้นี้ตายด้วยน้ำมือฝีมือข้าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือถ้าข้าอยากให้เจ้าตายเจ้าจะอัรักยิ่งกว่าตอนนี้เป็นพันเท่า จินจือซินว่าเจ้าหังมากไม่ชื่อทาไมกล้าทําไม่กล้ารับเว้ยฉันต้นเมื่อข้าไม่ได้ทําทําไมข้าต้องรับนวงตาจินจือซิวใช้แววดุดันวาวรอดใช้ไม้อ่อนไม่ได้ผลก็ต้องใช้ไม้แข็งมือเจ้าไม่ยอมกลับใจฉันข้าก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วเว้ยอุเชนกักเท้าวะ ก็หมายของไม่เกรงใจนั้นชัดเจนยิ่งการถอนคำสาบพ,พันแผลร้ให้รมี2องวิธีนอกจากทําผู้สาปทําลายตบ,บะถอนคำสาปกลับคืนเองยังมีอีกวิธีหนึ่งที่แก้หาได้อย่างกดรากถอนคนนั่นคือสังหารผู้สาป ว้อเช่นดูแครนไม่เกรงใจเจ้าหรือด้วยจงคนเมื่อกี้ร้อยคนเนี่ยนะจินจืน่อซินบกมือสิทธิคนกระพ่านลูกธนูบนสายเล็งไปยังเว้อเชียงกับเันหนิงที่อยู่ตรงจุดต่ำสุดของหุบเขาเว้อยเชียงก็หยิบครุยฟื้นอดีตขึ้นมาเป่าเสียงคุยแหลมคมฉีกถึงนความเงียบสงัดในหุบเขา ทว่าพอเสียงเงียบไปสภาพักกับไรจึงเสียงคารรับย็นจือสวินยังพูดขึ้นทั่วแวกนี้พวกข้าได้กวาดล้างไว้นานแล้วรอแค่ให้เจ้ามาต่อให้เจ้าเป่ากุยก็เ,เรียกลังเสริมจำนวนแม้เพียงหยิบมือมาไม่ได้ที่แห่งนี้คือที่ที่พวกข้าตั้งใจเตรียมไว้ฝังศพเจ้าโดยเฉพาะว่เช่นยิ้มอย่างเย็นชาว่า เจ้ารอนหาที่ตายเองนะเขาพูดจบว่านหนิงก็ยกมือกระดูกเชือกแดงห้อยยันแผ่นหนึ่งบนคอจนขาดหลังเชือกแดงเส้นนี้ขาดร่งางของว่นหนิงก็เริ่มงงเงินกล้ามเนื้องไปนักข่อยเริ่มบิดเบี้ยวเยเกรอยแยกสีดำหลายรอยลามจากลำคอขึ้นไปถึงแก้มจจูเขาเงียนหน้าแผดเสียงคารามเยี่ยงอมรุดดังยาวเหยียดมือดีผู้ค้ำบอดในการล่ารัติการ ซึ่งปรับพยในกลุ่มคนจานวนกว่า300ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าศพอำหิตส,สามารถส่งเสียงคำรามหน้าสูุนโกรอเช่นนี้จึงพลันแข้งขาอ่อนยวดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายส่วนจินจื่อึ่งนางทิะชาเนบชูแขนขึ้นออกคําสั่งว่ายิงธนูโลกธนูดังหาฝน หันหนิงผ่าศิลาก้อนหนึ่งแตกด้มือปราละยกขึ้นสูงสกัดธนูแหลมทั้งหมดไว้หลัางฝนธนูสิ้นสุดผู้บันเพนเพนร้อยกว่าคนก็โดดลงจากภาคฝา ฟากผามุ่งสหานคนทั้งสองที่กลางหุบเขาเว่ยอุเชนถอยร่นไปหลายก้าวแม้เบียงกายหลบคมกระบี่จากการรอบโจมตีครั้งหนึ่งจินจิวเซียนสวยฉับจมตีขณะว่านิงรับมือผู้บำเพ็ญเพียรร้อยกว่าคนก็เห็นว่าอุเชนใช้ไร้กระบี่กู้กายมีเพียงคุยใช้งานไม่ได้ชั่วคราวเราหนึ่งเท่านั้นจึงหัวเราอเยาะนี่คือค่าตอบแทนความโอหังของเจ้าปราศจากกระบี่ข้างกายดูสิว่าเจ้าจะต้านข้าได้อย่างไรเว่ยอุเชนสะบัดมือ กานบังเกิดยันแถวหนึ่งซึ่งมีเพลิงสีเขียวลุกไหม้ซัดแท่ลำแสงกระบี่ขุนจินจื่อซินจนอับแสงจินจื่อซินเพิ่งหัวรัจบก็ตะลึงค้างรีบรวบรวมสมาธิรับมือทั้งสองรมรันพันตัวกันอยู่พักหนึ่งจู่จูของสินึ่งก็ร่วงจากแขนเสื้อเว่อยอูเชียนเขามีแวตานิ่งค้างไปชั่วขณะอุทานในใจว่าแย่แล้วของสิ่งนั้นคือของขวัญก็เตรียมไว้ให้จินหลิงด้วยความที่เขาให้ความสำคัญแก่ของขวัญชนิดมากกลัวและกลัวว่าว,า,วางทิ้งเรื่อยราดและจะทับทาง อีกทั้งมันยากหยิบขึ้นมาเชยชมอยู่บ่อยจึงเก็บไว้ในแขนเสื้ออย่างะนุทน้อมยามนี้ต่อสู้ดเดือด เลยเผอทำร่วงจากแขนเสื้อกระเด็นไปทางจินจือซินฝฟนนั้นเข้าใจเป็นของจะพวกอาวุธลับหรือยาพิษเดิมทีคิดจะลบแต่พอเห็นสีหนา้า,าเวยเชื่นเปลี่ยนไปธนาจะเปลี่ยนความคิดด้วยความมันไว้พอเห็นมาเพียงกล่องไม้เล็กฝีมือประณีตบนกองสลักอักษรจิ๋วเป็นชื่อและชะตา8อักษรของจินหลิงว่าหนึ่งแถวจินจือซินกระอึง้งเล็กน้อยก่อนจะเข้าจะร้อหา่า,าดังลั่น ว้อยเช่นทำหน้าทะมึงถึงและเอ่ยเน้นทีละคำเอากองฆ่าคืนมาจินจือซินชูกรองไม้ใบเล็กขึ้นพร้อมเยาะอย่างนี้หรือกองวันที่จะให้อาหลิงวันหลิงอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากด้านหน้าตัวคนเดียวต้านกองทัพนับร้อยฆ่าฟันจะมืดฟ้าโมดินขนาดจินจือซินกล่าวเจ้าคงมาคิดว่าตัวเองจะได้ไปร่วมพิธีครบเดือนของอาหลิงจริงๆงหรอกกระมังคำพูดประยคนี้ทำมือว่อยเช่นสั่นเล็กน้อย ในเวลานี้เองก็มีเสียงหนึ่งตะวาดขึ้นหยุดเดี๋ยวนี้ร่างในชุดขาวร่างหนึ่งปลิวกายลงสู่หุบเขากั้นกลา,างระหว่างเว่ยอุเชียนกับจินจือซินท่านที่จินจือซินเห็นคนคนนี้ก็แทบหาเสียงตัวเองไม่เจอจื่อเสียนเจ้ามาได้อย่างไรกันจินจือเสียนมือข้างหนึ่งคุมด้ามกระบี่ตรงเอวพูดด้วยความโมโหเจ้าว่าข้ามาทําไมจินจือซินถามอายาวละ่ะ ํำพีกวางจินกวางเหยาวควรมาปลดตัวที่นี่เพื่อเป็นกําลังเสริมให้เขาปีที่แล้วเขายังดูแครนจินกวงเหยาวว่าต่ําต้อยหนักหนามาบัดน,นี้ความสัมพันธ์ทั้งของทั้งสองพันแปรกายเป็นดีบัดวันนี้มีอาจเทียบวันวานเจอชื่ออย่างสนิทสนม จินจือเซียนตอบข้ากักตัวเขาไว้ที่หอเกร็ดทองถ้าไม่ใช่เพราะข้าเห็นสีหน้าเขามีพิรุจจนดูออกเพราะเจ้าจะก่อเรื่องโดยพระการงั้นหรือเจ้าต้องคำสาปพ,พันแผลร้อยรูเหตดใดไม่บอกข้าไม่บอกไม่กล่าวการสักคำแล้วมาก่อเรื่องแบบนี้คำเรื่องคำสาปแช่งพันแผลร้อยรูบนตัวจินจือเซียนเป็นเรื่องที่ยากจะเอ่ยปากจริงๆประการแรก เขามีรูปร่างหน้าตาไม่เลวแต่ไหนแต่ไรมามักโอ้อวดความสง่างามของตนเองย่อมรับไม่ได้หากคนอื่นหรือว่า ต้องคำสาบอัปลักษณ้าสิทธิเรียนเช่นนี้ประการที่สองการต้องคำสาบบ่งบอกว่าเขาบันเพนเพียนไม่พอปรางรานคุ้มกันอ่อนได้จนนี้ยิ่งไม่อาจเอ่ยกับคนนอกฉะนั้นเขาจึงบอกเรื่องต้องคำสาบแกจินกว่างซ่านเท่านั้นและขอร้องให้ช่วยสาะหานักอาคมและหมอที่ดีที่สุดมาให้ตนแต่ใครจะรู้ว่าทั้งหมอและนักอาคมต่างอับจนหนทางประจบเหมาะก,กับพิธีครบรอบหกจินหลิงใกล้จะมาถึง อีกทั้งจินจือเซียนยังเฉยเว่ยอุเชียนมาร่วมงานจริงก่อนสร้างไม่ยินดีอยู่เป็นทุนเดิมจึงแนะนําให้จินจือเซียน ใช้แผนซ้อนแผนสังหารเว่ยอุเชียนระหว่างทางมาร่วมพิธีเช่นนี้ก็ไม่ต้องให้เว่ยอุเชียนมาที่หอเกรดทองแล้วเว่ยอุเชนเป็นศิษย์น้องเฮียนเย่นหลีสามีภรรยาจินเจียงรักใคร่กลมเกลียวว่าเรื่องเล็กเรื่องอใหญ่อนใดจินจือเสียนเป็นต้องบอกให้ภรรยารู้หมดคนหลายคนเป็นห่วงจินจือเสียนจะทำข่า,ขาวรู้หลายแล้วเว่ยอุเชียนไม่มา ดังนั้นพวกเขาจะปิดบังจินจือเซียนมาตลอดหากว่าคันจริงๆเรื่องนี้ค่อนข้างไร้มโนธรรมครั้นเห็นความจริงถูกเปิดเผยจินจือเซียนก็รู้สึกผิดอยู่นิดแต่ชีวิตสำคัญกว่าจึงกล่าวว่าจือเซียนเรื่องนี้จะปิดที่สะพ้ายไว้ก่อนเอาไว้ค่าถอนคำสาบบนตัวได้แล้วค่อยกลับไปรับชดเฉยให้พวกเจ้า ตอนวัยอุเชียนพบหน้าจินจูเสียนข้างล่าสุดอิฟายังมีบุกริกยิงธนองอย่างเด็กหนุ่มบัดนี้หลังแต่งงานมีครอบครัวกับดูสุขุมขึ้นไม่น้อยพูดจานเสียงหนักแน่นสีหน้าจริงจังเรื่องนี้ยังมีอกาสแก้ไขสถานการณ์พระเจ้าหยุดมือก่อนเถอะ จินจือซินทั้งโมโหระร้อนรอนเรืร่องราวดำเดินมาจนป่านนี้ยังมีโอกาสแก้ไขอะไรได้อีกเจ้ามาเห็นสิ่งเหล่านี้บนตัวข้าเร่อเขาทำท่าเหมือนจะแหวกเสื้อแผเลเอ๋ยแผงอ,อกเต็มด้วยรูอีกครั้งจินจือเสียนจิริเอ๋ยไม่จำเป็นข้าได้ฟังความจากจินกวางเหยาแล้วจินจือซินเอ่ย เมื่อเจ้าฟังความจากเขาแล้วเจ้าก็คนรู้ว่าข้ารอมไม่ไหวแล้วอย่าบอกนะว่าเจ้าเห็นมันประสิทธิ์น้องของพี่สะพายเพื่อพี่สะพายเจ้าเลยไม่สนใจความเป็นความตายของพี่น้องจินจื้อเสียนแยงเจ้ารู้ดีว่าข้าไม่ใช่คนประเภทนั้นพันแพ้ร้อยโรบนตัวเจ้าไม่แน่ว่าเป็นฝีมือเขา ทำไมถึงพูวามแบบนี้ถึงอย่างไรเว่ยเชยนก็เป็นแขกรีค้าเชิญมาร่วมพิธีครบเดือนของอาหลิงพวกเจ้าทำาช่นี้ข้าเอาข้าไปไว้ที่ไหนเอาหูหญินข้าไปไว้ที่ไหนจินเจือเซียนพูดเสียงดังมันมาร่วมงานไม่ได้จะเป็นการดีที่สุดเว่ยเชยนนับเป็นตัวอะไร คู่ควรจะมางานตระกูลเรางง้นเรอไใครเข้าใกล้มันมีแต่จะมัวหมองจืดเซียนเจ้าเชิญมันมาไม่กลัวหรือว่านับจากนี้ทั้งเจ้าและพี่สะพ้ายรวมถึงอาหลิงจะสลัดมนทินไม่หลุดไปชั่วชีวิตจินจืดเซียนตวาดว่าเจ้าหูปากเหนีวนี้ จินจิวซินในใจเดือดพรานพอออกแรงมือก็ส่งผลให้กล่องไม้ใบเล็กบรรจุกระปวลเงินผู้หยกทุบีบแตกยับเยินในพริบตาเว่ยอวเชนเห็นวัตถุในมืออีกฝ่ายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกับตารูม่านตาพันหดวูบและซัดหนึ่งฝ่ามือใส่จินจิวซินฝ่าจินจิวเซียนที่ยังไม่รู้ว่าในกล่องใบน้นมันโจรสิ่งใดว่ายกมือสกัดฝ่ามือนั้นพรางตวัดเว่ยอุเชียนเจ้าจะพอได้หรือยัง หน้าอกเว่ยเชี่ยนจะท้อนขึ้นลงรุนแรงขอบตาแดงก่ำถึงอย่างไรจินจือเสียนกับจินจือซินสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องที่ชนิดติดเชื้อกันมาแต่ยาววัยมีมิตรภาพยาวนาน20-10ิบสิปีเวลานี้จินจือเสียนไม่อาจพูดเข้าข้างคนนอกได้จริงๆอีกทั้งที่จริงแล้วเขาไม่ได้ชอบเว่ยอูเชียนคนนี้จึงพยายามสงบสติก่อนกล่าว เจ้าสั่งให้วนหนิงหยุดก่อนเถอะอย่าให้เขาครั่งจนทำเรื่องราวลุกลามใหญ่โตไปกว่านี้หฮ้ยเช่นผู้เสียงแห่พราทําทไมพวกมันหยุดมือก่อนเล่ารอบด้านเต็มล้ลยเสียงโหร้องให้สู้อย่างคึกกระหองจินจิ๋วเซียนจึงพูดอย่างโกรธเกรี้ยวเวลานี้เจ้ายัางจะรันไปทําไมทุกคนใจเย็นเย็นก่อนอื่นตามก้าขึ้นหอเกล็ดทองได้เรียงตน้นสายปลายเหตุบอกเล่าเหตุการณ์ให้กระจาง ขอเพียงไม่ใช่ฝีมือเจ้าย่อมไม่เป็นไรว่าเช่นเอว่าหยุดมือขอเพียงท่นนี้ข้าสั่งว่าหนิงหยุดมือถ้านูมื่นนับมื่นดอกกระบี่มื่นเล่มก็จะแทงทะลุหัวใจข้าจนตายเป็นศพไม่สมประกอบในนาทีนั้นิไม่ว่ายังขึ้นหอเกรดทองไปคุยได้หรอือกินจืดเสียนแย้งว่าไม่มีทาง เว่ยอูเชยนหัวเราะยันไม่มีทางหรือเจ้ามีอะไรมารับประการจินจู่เซียนข่ามีคำถามตอนแรกที่เจ้าเชิญข่าไม่รู้จริงหรือว่าพวกเขามีแผนสังหารข่าจินจู่เซียนตะลุงและตวาดอย่างกดถึงเจ้าเจ้าเว่ยอูเชยนเจ้าเสียสติไปแล้วหรอเว่ยอูเชียนพยายามก่มกั้นไฟแค้นที่ลุกชนพร้อมเอ่ยเสียงเย็นจินจู่เซียนเจ้าหลีกไปซะาฆ่าจะไม่แต่ต้องเจ้า แต่เก็จะอยามายั่วทุวโสข้าจินจิวเสียนให้อีฝ่ายดึงดันไม่ยอมก้มหัวให้จู่ๆก็ยื่นมือออกไปคว้าย้ายต้องการคว้าตัวไฮไดเจ้าถึงไม่ยอมลดอ่อนข้อสักครั้งอาหลีนางยังอยู่บนหอเกร็ดทอง เขาค่อยยื่นมือไปหาเว่ยอูเชียนก็ดินเสียงประหลาดทึบหนักดังขึ้นอีกครั้งเสียงประหลาดนี้ใกล้แสนใกล้จนจะเสียนจึงนิ่งอึง,งมื่อกลมหน้าก็เห็นมือข้างหนึ่งทะลุกลางออกตัวเองเป็นช่องกรวงโบไม่รู้ว่านิงมาอยู่ข้างหน้าพวกเขาตั้งแต่เมื่อใดบนใบหน้าครึ่งเสี้ยวปราศจากอารมณ์มีเลือดส,สดร้อนโอสีสันแสบตาสองสมหยดกระเซ็นเปื้อน จินจือเซือนขยับริมฟีปากสีหน้าดูตกใจเล็กน้อยถึงนั้นยังคงยึดมา่นจาิตก,การคำพูดเหลือไม่คู่ต่อให้จบ ก็รอให้เจ้าไปพิธีครบเดือนของอ,อาหลิงสีหน้าเว่ยอูเชียนตกเริงไม่ต่างกับฝ่ายนั้นครู่หนึ่งผ่านไปเขาก็ยังตั้งตัวไม่ทันว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทําไมแค่ชั่วพริบตาเดียวก็กลายเป็นแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่ควรเป็นแบบนี้ต้องมีสิ่งใดผิดพลาดแน่นอนเบิหญิงดึงมือขวาที่รวงอกจินจูเซียนออกทิ้งไว้เพียงรูโวหวน่าสังเวช เบน่าจินจือเซียนดูคล้ายกำลังกระตกอย่างทอรมานราวกับเขารู้สึกบาดแผลไม่ได้สหัสตัวเองยังยืนไหวแต่สุดท้ายเข่าอ่อนยวบสุดหวบคุกเข่าลงกับพื้นดินเสียงวิตร้องด้วยความหวาดกลัวถึงขีดสุดดังขึ้นจากทั่วทุกสรารทิศคุณคุณคนผีอารวาสแล้วฆ่าเลี้ยวมันฆ่าแล้ว ไว้ยอุเชียนสั่งคุณพลผีค่าจินจือเซียนแล้วจินจือสวินคำรามนั่นยิงธนูมันจะมัวจะมุนเสะะื้ออายุยิงธนูสิแ่ว่าเมื่อเขาหันกลับมาเอาร่างสีนามประชิดด้านหน้าดุดพูดผีเขาพันจุกแน่นที่คอมไม่ถูกมือข่าวซีดบ,บีบแน่นอ๋อครับ วัยอุชนยันนิ่งงง,งงันงงงันอยู่กับที่ไม่ขยับระเยื่อนไม่สิไม่ใช่สิทั้งที่ไม่กเขายังควบคุมวนหิงได้ดีอยู่เลยต่อให้วนหิงถูกข่าวกระต้นให้อยู่ในภาวะครั้งเขาก็ควบคุมได้สิ ทั้งที่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบมาตลอดแท้ๆเขาไม่ได้อยากสังหารจินจิวเซียนด้วยซ้ำเขาไม่เคยคิดจะสังหารจินจิวเซียนเลยเพียงแต่เซี่ยวพลิปตามไม่เครื่องไม่รู้เพราะเหตุใดจ,จู่ๆเขาก็ควบคุมไม่ได้สูญเสียการควบคุมกระทันหันในสุดร่างจินจิวเซียนก็ไม่อาจทนฝืนต่อไปเขาล้มคว่ำคำมําอย่างแรงจนกระแทกพื้นดังตึงเขายิงยอ่โซและเห็นตัวเองอยู่เหนือคนอื่นมาตลอดชีวิตให้ความสําคัญแก่ภาพลักษณ์กับการวางตัวของตนเอง เป็นที่สุดอีกทั้งโปรดปรานความสะอาดจนติดจะเป็นโรครักสะอาดเกินไปเวลานี้ใบหน้าด้านข้างของเขากลับล้มฟาดลงดินสภาพหน้าสังเวชเป็นที่สุดโลหิตส,สดที่ศาสตร์กระเซ็นเป็นกระจุดบนหน้า แต่แต้มชาติตรงหวางคิ้วบนสีแดงฉานไม่ต่างการขณะจ้องมองดวงตาที่ค่อยสูญสิ้นประกายแสงคู่นั้นในสมองเว่ยอุเชียงกระสับสนวา้าวุ่นไปหมดรอบด้านกลายเป็นทะเลโลหิตเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องเท่ากลับไม่ได้ยินอะไรแล้วสิ่งเดียวที่ยินคือเสียงในใจตั้งคำถามอย่างบ้าคลั่งเจ้าบอกว่ารู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ไม่ใช่หรือเจ้าบอกว่าตัวเองควบคุมได้ไม่ใช่หรือ เจ้าบอกว่าจะไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีทางผิดพลาดแน่นอนไม่เฉิอในสมองว้ย่ยอุชั่นว่างเปล่า ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนถึงได้ลืมตาเพิบสิ่งที่กดในสายตาเวลานี้คือเพดานถ้ำสยบมานสีดำสนิทวนชิงกับวันหนิงต่างอยู่ถ้ำสยบมานลูกตาดำวนหนิงกลับอยู่ตรงกลางตาขาวดังเดิมเขาหลุดจากภาวะครั้งแล้วและคล้ายกระังกระซิบกระซาบบางอย่างกับวนชิงไม่เห็นว่าอิเช่นลืมตาคุกเข่าลงกับพื้นเงียบๆ่บอนวอนชิงตาแดงกามไม่พูดสิ่งใดสักคำว่าอิเชนลุกขึ้นนั่งเขาเงียบอยู่สักพักกระแส กระแสคิดแค้นชิงชังอันแสวเชี่ยวกรากคันเอ่ยตรักขึ้นกลางใจเขาใช้เท้ายัานอกวันหนิงจนลมกริ่งไปกับผืนหมืนชิงสะดุ้งตกใจนางกำบัดแน่นทว่ากลับได้แต่ก้มหน้าเม้มปากเว้ยอุเชนคำรามรั่นเจ้าข้าใครไปเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าข้าใครไปแล้วในจังหวะนั้นเองเว้นเยียกระวิ่งเขา้ามาจากนอกถ้ำโดยวางผีเสื้อสารไว้บนศีรษะเขายิ้มร่านหน้าบานกันเรียกว่าพี่เซียน เดิมทีเด็กน้อยตั้งใจจะนำผีเสื้อตนเพิ่งทาสีใหม่มาอดให้เว่ยอุเชียนดูแต่พอเข้ามาแล้วเห็นเด็กน้อยกลับเห็นเว่ยอุเชียนดูราวกับผีร้ายและวันหนิงที่นอนกุ้งกูอยู่บนผืนก็พลันตกตะลึงเว่ยอุเชียนหันควับทันทีเขายังไม่ได้ปรับอารมณ์ให้สงบสายตาจึงน,น่ากลัวเป็นที่สุดวันเยี่ยนเห็นแล้วตกใจสะดุ้งยงผีเสื้อร่วงจากศีรษะตกลงบนผืนยืนร้องไห้จ้าอยู่ตรงนั้นจนอาศิตรีบเดินค้อมเอวเข้ามาอุ้ม ออกไปจบตอนกันดีก่อนนะครับขอบคุณครับ